กันทางใดแด่เนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าทุกคนกับอ่าสอนบ่าวลาวเนาะทุกคนเนาะ สำหรับมื้อนี้เองเราก็ กำลังสิไปเฮ็ดงานทุกคน แต่ว่าบ่ทันถึงเวลาเนาะเราก็เลยมานั่งไลฟ์สดอยู่ คนเดียวเนาะตอนนี้ก็บ่ทันมี หมู่เพื่อนเราเข้ามารับเบิ่งรับชมเราก็บอกไว้ก่อนเนาะทุกคน เออ สำหรับมื้อนี้เองก็อากาศก็ ร้อนเนาะทุกคนเนาะแดดออกหน่อยหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น ฤดูร้อน ก็สิมีฝนตกฝนหยังนำแหน่ ซึ่งว่ามื้อนี้สอนก็มีโอกาสมาไลฟ์สดแล้วก็สิมาร้องเพลงให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกคือเก่าเนาะทุกคนม่วนบ่ม่วนก็ มารับชมมารับฟังไปพร้อมกันว่า สิเป็นจั่งใดเนาะทุกคน สำหรับไผที่เข้ามาเบิ่งก็ ฝากกดไลก์กด Subscribe ให้ ช่อง Mr sone เด้อทุกคน โอเคมื้อนี้เราก็สิมีผลงานเพลงหนึ่งเนาะมาฮ้องให้ทุกคนได้รับฟังเราไปรับชมไปพร้อมกันเลย ร้องม่วนบ่ม่วนก็ต้องขอโทษขออภัยนำกันหลายๆเด้อทุกคนเด้อ
เห็นแววตาเธอนั้น มันฟ้อง บอกว่าเธอยังไม่ตัดใจ ทุกทุกครั้งเธอนั้นหวั่นไหว เมื่อได้เจอคนเริ่มของเธอ ที่ฉันทุ่มเทที่เฝ้าทำเพื่อให้เธอลืมเขาไป แต่ขอได้มาแค่ร่างกายไม่เคยไล่ใจจากเธอ ตอนเธอกอดฉันหัวใจเธอ กอดใคร ที่รักเธออยู่กับฉันหัวใจเธอมันยังคงเป็นของใคร อย่าฝืนเลยที่รักถ้าเธอ รักใครและฉันจะยอม รับ ไปซะไปหาความรักของเธอ
เสียงบ่ค่อยถึงทุกคน
ที่ฉันทุ่มเทที่เฝ้าทำเพื่อให้เธอลืมเขาไป แต่ขอได้มา กแค่ร่างกาย ไม่เคยเลยใจจากเธอ ตอนเธอกอดฉันหัวใจเธอกอดใครที่รักเธออยู่กับฉัน หัวใจเธอ มันยังคงเป็นของใคร อย่าฝืนเลยที่รักถ้าเธอ รักใครแล้วฉันจะยอม ไปช่วยไปหาคนเดิมของเธอ
ใครที่เข้ามาใหม่ก็กราบสบายดีสวัสดีกันหลายๆเนาะ โอเคทุกคนนี่ก็จบไปแล้วสำหรับผลงานเพลงหนึ่งที่ สอนและมาฮ้องให้ทุกคนรับชมกันไปอีกขอขออื้อหือ ใครอยากฟังเพลงหยังก็ขอมาเลยเนาะเดี๋ยวสอนจะอ่า cover ให้ฟังมาฮ้องให้ฟังเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีผู้เข้ามาเบิ่งเนาะบ่มีหมู่เพื่อนเข้ามา ก็สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งก็ ฝากเนาะกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Mr sone นำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้สอนเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้รับชมกัน อ่ะมาฮ้อง อีกผลงานเพลงหนึ่งเนาะ ก่อนสิจากกันไป สำหรับผลงานเพลงนี้ก็ชื่อว่าขอเวลาลืม
เสียงใจยังคงวนเวียนเรียกเธอซ้ำๆจากวันนั้นที่เธอจากไป เพียงคิดถึงและยังห่วงห่วงใยแต่เธอเรื่อยมา จากวันนั้นที่เธอจากไป แต่ความหลังก็กลายเป็นเลิกลาเปิดแต่แผล ให้ฉันต้องทนปวดใจ ก็ชีวิตทั้งชีวิตมีแต่เธออยู่เรื่อยมาจะนอนจะนอนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ แค่ขอเวลาสักแป๊บให้ลืมความรักนั้นได้ไหม คนทั้งคนใจทั้งใจ จะงองเหมือนเลืมซาตั้งครึ่งชีวิตที่เราใช้ร่วมกันมา ช่วงเวลาที่เคยให้กัน ความฝันที่ฉันให้เธอยังลืมไม่ไหว
สຽงบ่ถึงอีกแล้ว
ก็ชีวิตทั้งชีวิตให้เธออยู่เรื่อยมาจนจะนอนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย คนทั้งคนใจทั้งใจ สมองมันลืมซาตั้งครึ่งชีวิตช่วงเวลาที่เคยให้ กัน ความฝันที่ฉันให้เธอยังลืมไม่ไหว ช่วงเวลาที่เคยให้กัน ความฝันที่ฉันให้เธอยังลืมไม่ไหว
โอเคเนาะทุกคนสำหรับสองผลงานเพลงก็จบไปเนาะ ไผที่มักไผที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แต่ว่าสำหรับคลิปนี้สอนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาพ้อกันคลิปต่อไปโอกาสหน้าต่อไปเนาะทุกคนว่าสอนสิ อ่าไลฟ์สดหรือว่าเอาคลิปใหม่ๆให้ทุกคน ได้รับชมรับเบิ่งแนวใดแหน่ทุกคน และมาติดตามไปนำกันเลย แต่ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Mr sone กันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กลับสบายดีบ๊ายบาย